สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด June หรือ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เริ่มต้นที่ time frame weekly เลยนะวันนี้ทำไมมาดูที่ weekly มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม กรอบของ weekly นั้นยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแต่สิ่งที่มันแปลกไปจากหลายๆวันก็คือวันนี้มันมีสัญญาณของตัวกดดันที่แท่ง weekly นั่นเองนะคะ ซึ่งอาอาจจะมองดูเป็นรูปลูกศรสีแดงที่อยู่ข้างบนแท่งเนี่ยนะคะ มันมีนัยสำคัญบ่งชี้ว่าที่แท่ง weekly นั้นมีแรงกดดันขาลงค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มันเริ่มปรากฏมาตั้งแต่ช่วง หลังข่าวเฟดมานะจ๊ะ เพราะฉะนั้น มันกดที่แท่ง weekly หมายความว่า ทั้งสัปดาห์ราคาจะโดนกด แล้ววันนี้วันศุกร์ด้วยก็มีความเป็นไปได้ว่ามันยังโดนกดอยู่นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ให้ดูแค่นี้แหละ <laughs> โอเค ที่ time frame นี้นะ แล้วก็ ซี ซี ไอ ของเขานั้นทิ่มหัวลงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดเลเวลศูนย์ลงมา หมายความว่าแรงขายมันเริ่มก่อตัวมาเต็มแล้วนะคะ ที่ time frame นี้แม้ว่าเทรนด์หลักของเขายังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ใกล้เคียงว่าจะถูกกดดันใน time frame ย่อยอาจจะเป็นขาลงแล้วก็ได้นั่นเองนะ ไปเช็คที่ Daily กัน ที่ time frame Daily เมื่อวานเขาเพิ่ง test แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนาะ แล้วก็ แรงขายมาต่อก็ลงต่อไง แล้วก็มาสักไกลเชียวนะคะ confirm นะคะก้าวลงมาทั้งสองขาแล้วเป็นขาลงเรียบร้อยนะคะ แล้ววันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย เขาลงสุดหรือยังทุกคน หรือว่าเขามีแก๊กต่อไปจะไปอีกหรือเปล่า หรือจะ rebound แล้วนะคะ ถ้าเห็นแท่งสีเขียวอย่างนี้ก็ เดาได้ว่ามัน rebound กลับเล็กน้อยใน time frame ย่อย แต่ความเล็กน้อยของเขานี่ก็เป็นหลายพันจุดเลยทีเดียว แล้วทีนี้มันไปมันจะไปทางไหนเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาเช็คกัน อ่าเทรนนะคะ เห็นเนาะว่า confirm เป็นขาลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจ๊ะที่ time frame นี้นะคะ แต่สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ นะคะ วันนี้บ่งชี้ว่า แรงขายนะคะ พักตัวเล็กน้อยเหมือนเมื่อวานเลยตอนที่เราเริ่มวิเคราะห์ ตอนนั้นก็แรงขายที่มาเต็มเมื่อช่วงเอ่อตอนเมื่อวานตอนเย็นหรือตอนดึก แล้วมาถึงช่วงที่เราวิเคราะห์พอดีก็พักตัวเล็กน้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็แรงซื้อไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามุมมองของ Daily จริงๆแล้ว ฝั่งขาลงยังคงได้เปรียบอยู่นะ แต่จะลงต่อหรือเปล่าหรือว่าจะ rebound ก่อนเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปเช็คที่สัญญาณอื่นแล้วก็ time frame เล็กกว่านี้นะจ๊ะ แต่สิ่งที่เราเห็นที่ time frame นี้ก็คือถึงแม้ว่า Bull จะมาแล้วมาหลายวันแล้วด้วยเนี่ย ราคาก็ไหลลงเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วถ้าเราดู balance ของสัญญาณ over ฝั่งขาลงยังไม่ balance นะ ดอกสีเหลืองยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดลักษณะเหมือนเมื่อวานได้คือ ถ้าแรงขายมาต่อใน time frame สี่ชั่วโมง ราคามีโอกาสลงต่อนั่นเองนะจ๊ะ แต่จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปเช็คกันที่ time frame ย่อยเนาะ <coughs> มาดูที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานก็ หลุดจาก หนึ่งแปดศูนย์สอง ลงมาค่อนข้างไกลอยู่ล่าสุดลงมาติด support แถวแถวเมื่อวานเรามอง level ของ support ทีละ level เนาะมันจะอยู่ที่แถวแถวหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ถัดลงไปอีกยังมีอีกนะ แต่ว่าตอนนี้มันมาจอดอยู่ตรงนี้ตรง หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ ก็หมายความว่ามัน test หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็แหลมลงไปนิดนึง แล้วก็ลักษณะก็เป็นเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ ก็คือสัญญาณนั้น over ขั้นสุดแล้ว แล้วก็มี blue มา แต่ว่า แรงซื้อมันยังไม่มีนะจ๊ะ การที่ราคามัน rebound กลับเนี่ยคือแรงขายมันตกนั่นเอง มันก็เลยมีการ rebound กลับขึ้นมานิดหน่อย แล้วทีนี้หลายคนจะมองว่า เฮ้ย มันจะเลิกลงแล้วหรือเปล่า แล้วมันจะ กลับเป็นทางฝั่งขาขึ้นได้หรือยังเนี่ย เดี๋ยวเช็คกันก่อน เทรนของที่ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เป็นขาลงที่แข็งแรงแล้วก็ลงแรงเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้สัญญาณเทรน ซี ซี ไอ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเมื่อวานคือมันพักตัวค่อนข้างแรงนะ แต่แรงซื้อมันไม่มีนะ ถ้าให้เทียบกันแรงซื้อกับแรงขายที่ time frame นี้แรงขายยังเหลือเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าตัวของแรงซื้อเริ่มมี direction มาเฉยๆ มีความหวังว่าเธอจะก่อตัวขึ้นมา แต่ว่า มันยังไม่เต็มนะ มันยังไม่ตัดเลเวลลบร้อยนั่นเองนะคะ ก็คือ direction มาแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะแบบว่าเฮ้ยฉันจะฟื้น เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นสูงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันถึงแนวที่มันจะแบบเฮ้ยเมื่อวานเห็นใช่ไหมมันย่อขึ้นไปแล้วมันก็หน่วงลงมา มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าที่แบบมันย่อขึ้นมา มันย่อขึ้นเหรอเขาเรียกอะไรมัน rebound ขึ้น แล้วมันทิ้งตัวลงใหม่หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ที่ สี่ ชั่วโมงคือแรงขายพักตัวแรงนะจ๊ะ แล้วก็แรงซื้อก่อตัวมาน้อยๆนั่นเองนะจ๊ะ เอามาเช็คที่ time frame เอช หนึ่ง หน่อย ที่ เอช หนึ่ง นะคะ ตอนนี้คือเทรนก็เป็นขาลงเหมือนที่ สี่ ชั่วโมงนั่นแหละ แล้วก็ ตัว ของแท่งราคาที่มีการเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าใกล้อยู่นะทุกคน ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ แล้วก็ปัจจุบันขึ้นมาแล้ว สองพัน จุด ล่าสุดเพิ่งจะ test resistance ย่อยตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด และพยายามจะยืนแท่งเหนืออยู่ แต่ว่าจะยืนแท่งสำเร็จหรือเปล่านั้นให้ตามดูที่สี่ชั่วโมงนะ หมายถึงแท่งสี่ชั่วโมง <laughs> โอเค เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่ง test แล้วมันกำลังพยายามอยู่ว่า เฮ้ย มันจะขึ้นต่อดีไหม หรือว่า มันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันตบลงใหม่ เพราะว่าตอนนี้ red dot มานั่นเองนะจ๊ะ มันเริ่มมีสัญญาณกดดันให้มันแบบ ขึ้นช้าแล้ว หรืออาจจะถ้าแรงซื้อมันไม่พอเนี่ย มันจะตบลงไปใหม่นั่นเองนะคะ โอเค เป็นระยะที่แบบว่าราคามีโอกาสขึ้นมาสร้าง balance ใน time frame ย่อย แต่จะผ่านแนวนี้หรือเปล่านั้นต้องติดตามดูตอนต่อไปนะคะ แนวนี้ที่ว่าคือแนวนี้นะ ถ้าเป็นมุมมองที่ เอช หนึ่ง คือมันยังมีจุดที่มันจะต้องแบบว่า เฮ้ย มันมีโอกาสขึ้นไป test แต่ผ่านหรือเปล่าต้องต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะ ก็คือแถว หนึ่งแปดศูนย์สองจุดเก้าเก้า นะ หรือว่าแถว หนึ่งแปดศูนย์สาม นะจ๊ะ โอเค ก็คือยังมีโอกาส test แต่ ผ่านหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าไอ้ตัวสัญญาณกดดัน Red Dot นี้ก็มานั่นเองนะคะ มาดูแรงซื้อแรงขายหน่อย ตอนนี้ไม่มีทั้งแรงซื้อไม่มีทั้งแรงขายนะคะ ที่ time frame เอช หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเริ่มที่จะปีนขึ้น resistance นี้แล้ว ก็อาจจะกระตุกไป test แล้วไม่ผ่านหรือเปล่าทำนองนี้ได้อยู่ทีเดียวนะจ๊ะ โอเค ขอดู สามสิบ สามสิบ นะคะกำลังพยายามที่จะปีนรั้วอยู่เนาะ มันก็สัมพันธ์กันกับมัน test resistance ย่อยตรงนี้นะคะ แล้วเอ่อก็ยังไปต่อก็ไม่ไหว ลงก็ไม่ลงอะไรทำนองนี้นะคะ ติดอยู่ตรงกลางเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์เหมือนที่เราพูดใน time frame ของ เอช หนึ่ง ได้คือกระตุกไป test แนวแถวนี้แล้วผ่านหรือเปล่าคอยดูอีกทีในแท่งสี่ชั่วโมงถัดไป ถ้าแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปนะคะ แรงขายมัน ฟื้น <laughs> เพราะว่า ที่สี่ชั่วโมงก็มันพักตัวแรงนะ แต่มันก็ยังเยอะกว่าแรงซื้อนะ ถ้าแรงขายฟื้นนะคะ มันจะตบลงมา test แนว support เก่านะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะครับ แนวไหนจะเป็น support อันแรกก็ resistance ที่เขาเพิ่งจะปีนขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละ จะ turn มาเป็น support นะ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด นะ แล้วถัดมาย่อยของเขาอีกคือ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งจุดเก้าแปด แล้วก็ที่ติดอยู่เมื่อวาน หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะจ๊ะ แล้วถ้าต่ำกว่านั้นในกรณีที่แบบเป็นเคสเหมือนเมื่อวานเลย พอช่วงแบบ test แนวนี้แล้วไม่ผ่านเนี่ย แล้วแรงขายเกิดฟื้นต่อขึ้นมา ลงไปไหนต่อได้อีกไหมนะคะ มาดูกัน ในกรณีที่หลุด support เมื่อวานของกรอบสี่ชั่วโมงนะ ก็คือหลุด หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ เลเวลถัดไปของ support ที่อยู่ใกล้ๆจะเป็นตรงนี้นะจ๊ะ แนวเดิมเมื่อวานเลยนะคะก็รอให้เธอไปอยู่แต่เธอยังไม่ถึง <laughs> แถว หนึ่งเจ็ดห้าห้า ถึง หนึ่งเจ็ดห้าหก นะ โอเค แล้วถัดลงมาอีกล่ะ มีไหม มีนะคะ support ย่อย ในกรณีที่แรงขายมันฟื้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะลงมาได้นะคะ ก็คือ เลเวลถัดมา หนึ่งเจ็ดสองสามจุดสี่เก้า แล้วก็สุดระยะสวิงวันนี้ indicator วัดให้ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าจุดหนึ่งสอง นะคะ โอเคเนาะ เห็นฝั่งขาลงแล้ว ก็กรณีที่เกิด เกิดว่าจะลงต่อได้เนี่ย ก็คือให้ตามดูก่อนว่าราคานะคะ จะผ่านแนว หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ถึง หนึ่งแปดศูนย์สาม หรือเปล่า ก็คือมันมีโอกาส test นั่นแหละ test หนึ่งแปดศูนย์สอง ถึง หนึ่งแปดศูนย์สาม เนี่ย แต่ผ่านหรือเปล่า หรือว่ายืนตัวได้หรือเปล่านะ ให้ตามดูนะจ๊ะ แล้วในกรณีถ้ามัน test แล้วมันพยายามยืนเหนือ หนึ่งแปดศูนย์สาม โอเค มันไปไหนต่อได้อีกนะคะ เลเวลถัดไปของ resistance จะอยู่ตรงไหนนะคะ เลเวลถัดมาของ resistance อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หนึ่งแปดสองห้าจุดหนึ่งหก นะ แล้วก็กรอบด้านบนของ เอ่อ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดหกสาม แต่ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ หนึ่งแปดห้าห้า นะคะ เพราะว่ามันเป็น support เก่า โอเค ก็ถือว่าเป็นแนวของ resistance ถัดไปได้นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ระยะสวิงด้านบนสุดคือ วัดให้ถึงแค่ตรงนี้เองนะ แถว หนึ่งแปดแปดสองจุดสี่หนึ่ง นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของวันนี้คือ เอ่อ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าแรงขายมันตกเนาะ จริงๆแล้วเทรนด์เป็นขาลงมาตั้งแต่ daily สี่ชั่วโมงนะคะ ไปจนถึง time frame ย่อย เอ็ม สิบห้า เลย เพราะฉะนั้นขาลงเป็นต่ออยู่แล้วล่ะ แต่ว่าทีเนี้ยพอแรงขายมัน มันพักตัว มันก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาของราคาเล็กน้อย เพราะฉะนั้นจุดวัดใจสำคัญของคุณวันนี้ก็เลยเป็นตรงนี้นะจ๊ะ ก็คือดูการยืนแท่งของเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็เหนือ หนึ่งแปดศูนย์สาม เนาะ สองระดับ <laughs> คือมันมีโอกาส test อะ แต่มันจะผ่านหรือเปล่าก็ให้ตามดูเหมือนที่พูดนั่นแหละนะคะ โอเค ก็จริงๆแล้ววันศุกร์แล้วด้วยก็ เอ่อ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ ถ้าไม่มาสักแรงเลยแล้วแบบตกเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะ sideway อยู่ในกรอบที่เรากำลังเล็งอยู่ก็เป็นได้เนาะ ก็ระวังนิดนึง แต่อย่างที่เราเตือนแล้วนะว่าสัญญาณกดดันที่ time frame weekly มันยังทำงานอยู่ก็ระมัดระวังในการเทรดหน่อยก็ดีนะคะ แต่ภาพรวมแล้วฝั่งขาลงก็ยังได้เปรียบอยู่นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ สำหรับบทวิเคราะห์วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ